ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานหน่อย คำเพิ่นเว้าค่ะ พ่อใหญ่ก็ปลุกหนูแต่เช้าคือเก่าค่ะ ออกหาอยู่หากินแต่เช้าค่ะ เพิ่นก็แต่งตัวชิวๆออกมาเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าออกมาแต่เช้านะ แดดไม่ค่อยร้อนค่ะ กางเกงขายาวเพิ่นก็ไม่ใส่ค่ะ เพิ่นก็ใส่ขาสั้นค่ะ เอ้า พ่อใหญ่ใส่ขาสั้นมา หนูก็ใส่ขาสั้นมากับเพิ่นมั่งค่ะ บริเวณนี้นกเยอะมากๆเลยค่ะ หมายแรกจัดไปค่ะ ปลาตองค่ะ ได้ปลาตองมาหนึ่งตัว แล้วก็ได้ปลาหมอมาค่ะ เราก็พาหนูย้ายหมายไปต่อค่ะ ขี่รถเลาะมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นหมายที่สองค่ะ แถวนี้นกเยอะมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูนกนี่แบบเห็นนกแล้วสะออนมากเลยค่ะ อยากเข้าไปถ่ายเขาใกล้ๆมากเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกเลยค่ะ เวลาเขาเห็นเราเดินไปใกล้ๆ เขาหนีแล้วหมดค่ะ เห็นไหมคะ ที่เห็นไกลๆบนฟ้านั่นก็นกเหมือนกันค่ะ มาถึงอีกหมายหนึ่งแล้วค่ะ หมายนี้หมายที่สามค่ะ พ่อใหญ่ก็จะเตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีวิวสวยค่ะ ตรงนี้มาบ่อยมากๆเลยค่ะ วิวสวยมากค่ะ ดอกผักบุ้งออกดอกเต็มเลยค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าถ้าผักบุ้งมีดอกแปลว่าผักบุ้งเขาแก่เยอะแล้วค่ะ จริงๆอะค่ะ ยอดผักบุ้งไม่ค่อยงามเท่าไหร่หรอกค่ะ ยอดผักบุ้งยอดน้อยๆค่ะ แต่ดอกเขานี่สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ช่วงสายๆนะคะ แต่ว่าแดดจ้ามากๆเลยค่ะ แดดนี่ร้อนจนไหม้เลยค่ะ
ใช่ปลาเปล่า ฮะ ใช่ ไม่ใช่ ได้หนามค่ะ หนามท่อนเบ้อเร่อเลย
หืม
ได้ปลาหมอค่ะ หนูก็ลืมว่าหนูเอาสวิงมาให้พี่แล้ว
ผลประกอบการของเราวันนี้ได้ปลาตองสองตัวค่ะ แล้วที่เหลือก็เป็นปลาหมอค่ะ ปลาหมอก็ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ตัวน้อยๆแน่ๆค่ะ ระหว่างนั้นเราก็ไปหาเก็บผักบุ้งค่ะ ได้ผักบุ้งมากำหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะวนไปหาเก็บต่อค่ะ